ก็ขอเจริญพรโยมทุกๆท่านนะ ทั้งที่อยู่ในศาลานี้นะอยู่ในศาลานี้ก็มีทั้งสองท่าน อยู่ที่บ้านอีกนะฟังทีหลังก็ได้เนาะ ไหนๆก็ นะไลฟ์สดอยู่แล้วมีคนถ่ายให้อยู่แล้ว ก็พูดธรรมะให้ฟังนะการสัพพะ ทานังธรรมะชานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนะ เมื่อกี้นี้เอาบุญมาฝากเนาะสำหรับโยมฟังในคลิปนี้นะคลิปเมื่อกี้จบไปแล้ว เอาบุญมาฝากวันนี้ก็มาปฏิบัติธรรมที่ศาลาแห่งนี้ ตั้งแต่ตีห้านะเสร็จแล้วก็ไหว้พระแปลวันนี้ แล้วก็ สาธยายนะพุทธวจนะปฏิจจสมุปบาท และสัลเลขธรรม สัลเลขธรรมนี้เป็นธรรมที่สำหรับขูดเกลากิเลส เห็นคนอื่นทำไม่ดีอย่างไรเราอย่าไปทำอย่างนั้น หรือว่าอะไรที่เป็นความดีคนอื่นเขาไม่ทำเราจะทำ อย่างคนอื่นเขาไม่ประพฤติธรรมนะเขาไม่เข้าวัดเข้าวา แต่มาจะไปเที่ยวไปไหนแต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น คือเห็นเขาทำไม่ดีเลยเราไม่ทำตาม แต่สิ่งใดดีที่เขาไม่ทำเราก็จะทำอันนี้ก็เลยสันเลขธรรม ธรรมเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสนะอันนี้เราสามารถไปปรับปรุงในชีวิตของเราต่างๆได้ อย่างเห็นคนที่ทำงานเราทำงานด้วยกัน เห็นคนอื่นเขามาสายแล้วกลับเร็ว เราเห็นแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ตั้งใจจะไม่ทำอย่างนั้นเราก็จะมา มาทำงานให้ตรงเวลาแปดโมงเช้า แล้วก็กลับให้ตรงเวลาที่เขาให้ไปจะเป็นสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นก็แล้วแต่ อันนี้คือการขูดเกลากิเลสนะอย่าไปตามเขาอันไหนที่ไม่ดี นะเราอย่าไปตามเขาอันไหนที่เขาไม่ทำแล้วเราก็จะต้องทำ ทำก็จะได้เป็นตัวอย่างเนาะนะเป็นตัวอย่างอย่างน้อยก็ในครอบครัวของเรานะ มีลูกลูกก็เห็นมีสามีสามีก็เห็นมีพ่อแม่พี่น้องเห็น อันนี้คือเราประพฤติธรรม ธรรมที่ควรประพฤติที่สุดนั้นก็คือศีลห้า นะเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการ พูดเท็จ นะเว้นจากการพูดคำหยาบนะละเอียดเข้าไปหน่อย นะเว้นจากการพูดส่อเสียดยุยงให้เขาแตกกันหรือว่าพูด มูลี่ใส่บุคคลอื่นอย่างเงี้ยนะดูถูกเขา เว้นจากการ ไม่มีสติก็คือการดื่มสุราและเมรัยนะ ถ้าเราเว้นแต่ทำทั้งสามอย่างที่ไม่ดีแล้วเออทั้งห้าอย่างที่ไม่ดีแล้ว รักษาศีลห้าได้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีเวรมีภัย ที่เกี่ยวกับปาณาติบาตนะก็จะทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรง นะชาตินี้อาจจะไม่ทันแต่ว่าชาติหน้าแน่นอนที่สุดนะ เพราะว่าชาตินี้เราได้กำเนิดมาแล้วเป็นผลแห่งวิบากฉะนั้นบางครั้ง เราก็บอกว่าเอ๊ะเรารักษาศีลห้ามาตลอดนะทำไมสุขภาพมันไม่เป็นอย่างนี้ นั่นก็คือเป็นวิบากกรรมพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าคนที่ เกิดมาแล้วมีสุขภาพไม่ดีเจ็บๆออดๆแอดแอดอายุสั้นก็เพราะว่าทำปาณาติบาตมาก่อนไง อันนี้ก็เป็นผลของมันนะ ถ้าเรารักษาศีลข้อที่สองไม่ลักไม่ขโมยไม่ไปโกงเขา ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ก็จะยั่งยืนนะ มีอยู่กับเราตลอดไม่เสียไปเพราะไฟไม่เสียไปเพราะจน แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าพอแล้วกับทรัพย์สมบัติที่เรามี ไม่ใช่ว่าหิวอยู่ตลอดเวลานะมีร้อยก็จะเอาพัน มีพันก็จะเอาหมื่นมีหมื่นก็จะเอาแสน มีเท่าไหร่ก็ไม่พออันเนี้ยคือการโลภ แต่ถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยของเขายินดีพอใจในทรัพย์สมบัติที่เรามีไม่ต้องไปแข่งกับใคร นะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองได้ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นก็วิบากกรรมที่จะเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่หายไปนะต่อให้เอาโทรศัพท์ ไอโฟน รุ่นสิบหกไปลืมไว้ทอไว้ในห้องน้ำก็จะมีคนเอามาคืน อย่างเราได้ยินข่าวทั่วไปเนาะ มีคนเอาเงินไปลืมไว้ในรถก็ดีหรือว่าไปที่ต่างๆก็ดีเขาก็จะได้คืน แต่ที่ไม่ได้คืนก็เยอะนะนี่ก็เป็นธรรมดาวิบากใครวิบากมัน แต่ถ้าไม่มีวิบากเกี่ยวกับปาณาอทินนาทานนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีวิบากถ้าเรารักษาศีลข้อสามนะไม่ผิดลูกเมียคนอื่นเขา อันนี้เราก็จะมีคู่ครองที่ดีคู่ครองก็ไม่นอกใจ คู่ครองของเราก็จะทำตาม วิถีชีวิตของการ สันโดษเขาเรียกว่าสำรวม สำรวม พอใจในคู่ครองของตัวเองอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ นะแต่ถ้าเราทำไม่ถูกไม่ต้องมันก็เห็นในสังคมทั่วไปเนาะ ก็มีความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ฉะนั้นศีลข้อที่สามนี่ก็สำคัญพยายามรักษาไว้ ศีลข้อที่สี่นี่ก็พูดเท็จนะต้องระวังเนาะ คนหลายคนโดนหลอกโดนลวงทั้งๆที่รู้อยู่แล้วบางคนเป็นผู้มีปัญญามากในทางโลก แต่ก็โดนมิจฉาชีพมันหลอกไปได้อันนั้นก็คือ นะเป็นเพราะเราไปอาจจะไปหลอกลวงเขาไว้ก่อน นะภพนี้ก็เลยเจอ เจอในสิ่งที่ไม่น่าจะเจอเนาะเชื่อในสิ่งที่ไม่น่าจะเชื่อ ความเชื่อตรงนี้มันจะมีโลภะเป็นเหตุนะสังเกตดู ต้องการจะได้เงินต้องการจะได้เยอะนะลงทุนเนี่ยเขาให้ เขาให้ผลตอบแทนเยอะนะนั่นก็คือมีความโลภเป็นประการแรกไว้ก่อน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะจะลงทุนจะอะไรก็แล้วแต่ ข้อที่ห้านี้ก็คือนะการดื่มสุราและเมรัยอันนี้จะทำให้นะเราเนี่ยถ้าพูดถึงว่ามีสติปัญญาที่ไม่ดี นะแล้วก็ถ้าถ้าเรามีโอกาสที่จะสร้างกรรมได้อีกเยอะเนาะ ถ้าดื่มสุราและเมรัยอย่างในสมัยนี้เพิ่งผ่านไปนะปีใหม่คนตายกันเยอะ สาเหตุหนึ่งก็คือดื่มสุรา คนทะเลาะกันในบ้านนะในที่ทำงานก็เหมือนกัน กินเหล้าด้วยกันทะเลาะกันก็เพราะเมานะไม่รู้เรื่อง นะสามีกลับจากจากที่สังสรรค์มากลับมาบ้านมาทะเลาะกับเมีย อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีสติก็ทำร้ายกัน จนถึงฆ่ากันก็มี ฉะนั้นศีลห้าข้อเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้ไว้เนี่ยท่านมองเห็นการไกลแล้วว่าถ้าเราไม่รักษาสังคมในครอบครัวก็ดีสังคมในหมู่บ้านก็ดี สังคมในประเทศชาติก็ดีในสำนักงานก็ดีก็จะไม่มีความสุขอย่างที่เราเห็นกับปัจจุบันเนี่ย คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสนี้เป็นอากาลิโกนะไม่จำกัดการที่พระพุทธเจ้าท่านจะปรินิพพานไปแล้ว แต่คำสอนที่ท่านแนะนำไว้นี้ว่านะถ้าทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะเป็นของจริงทั้งหมด ฉะนั้นเราต้องศึกษาอ่านนะคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องใดที่เราจะทำลองถาม พระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงนะถ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้เราอย่าไปทำ แต่พระพุทธเจ้าให้ทำอย่างนี้ให้เราก็พยายามที่จะทำฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าใหญ่ๆก็คือหนึ่งนะทำกุศลให้มาก สองก็ละเว้นจากสิ่งที่เป็นอกุศล กุศลก็คือเนี่ยความดีต่างๆให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะอกุศลก็คือความไม่ดีอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นต้นนะศีลห้านะ ทำผิดศีลห้าก็ไม่ดีทั้งหมดรายละเอียดอย่างอื่นก็จะมีรายละเอียดไปอีก ทานศีลแล้วก็ภาวนานะ ศีลกับภาวนานิยมไม่ต้องใช้เงินเลยนะ บางคนจะเน้นเรื่องการให้ทานนะไม่ค่อยมีเงินหรือไม่ได้เข้าวัด ไม่ค่อยมีเงินหรือไม่ได้ทำบุญแต่จริงๆแล้วนะบุญเกิดจากการรักษาศีลได้เยอะกว่าทานอีก บุญจากการเจริญภาวนาก็ได้เยอะกว่าศีลอีกนะฉะนั้นถ้าเราทำรักษาศีลทุกวันเจริญภาวนาทุกวันเราก็จะมีหลักประกันละ ก็เรียกว่าเป็นบุญพระพุทธเจ้าท่านมาให้หลักไว้แล้วว่า ในโลกหน้าแล้วต้องอาศัยบุญเนี่ย ปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลก บุญเกิดจากการให้ทานบุญจากการรักษาศีลบุญเกิดจากการเจริญภาวนา ฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่ตอนนี้นะก็ขอให้ตั้งใจทำ ไม่รู้ว่าชีวิตของเรานี่จะอยู่ไปได้อีกกี่วัน กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่มีใครรู้ สิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่คนเรามักจะประมาท คิดว่าเราจะอยู่อีกนานนะพอคิดอย่างนี้ปุ๊บก็ถือว่าเป็นผู้ประมาท ฉะนั้นเราต้องทำนะบุญกุศลทุกๆวินาที ภาวนาทุกๆวินาทีทำการทำงานอะไรก็ตามนะ พระพุทธเจ้าท่านจะให้เจริญสติอธิษฐานจิตอยู่กับการทำงาน กวาดบ้านถูบ้านก็ใจอยู่ที่การกวาดการถูไม่ได้คิดอะไรไม่ไม่ได้มีอกุศล อ่าเขาเรียกว่ากามวิตก กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก กามวิตกก็คือคิดถึงเรื่องนะความสุขนะในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นะแล้วคิดพยาบาทอาฆาตปองร้ายคนอื่น แล้วก็คิดเบียดเบียนคนอื่นนะแกล้งคนอื่นอันนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นคิดอะไรก็ตามนะถ้าคิดไปเรื่องเรื่องนี้ต้องให้ระงับนะให้ตัดทิ้งโยนทิ้งเขาเรียกว่า สลัดทิ้งออกไปให้เร็วที่สุด แล้วกลับมาอยู่กับการกับงานที่เราทำนะจะทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้เราทำงานอะไรอยู่ก็มาอยู่กับงานตรงนั้น แล้วแต่ทำงานอะไรก็ตามขณะที่ทำงานนั้นแล้วก็ต้องดูใจของเราไปด้วย ถ้าใจเราคิดสิ่งไม่ดีเราต้องสลัดทิ้งแล้วก็มาอยู่ที่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดี ถ้าเราเคยเรียนกรรมฐานมาแล้ววิปัสสนามาแล้วก็มาอยู่ที่พองหนอยุบหนอมาอยู่ที่นั่งหนอถูกหนอ มาอยู่ที่กายของเรานี่แหละนะเอาใจมาอยู่ที่กายมันก็จะไม่ดึงเราไปในอกุศลต่างๆแต่ถ้าเราทำงานอยู่ก็เอาใจไปอยู่กับงานที่เราทำนะช่วงนั้นกวาดบ้านถูบ้านทำอาหารนะหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเราต้องมีสติถ้าเรามีสติเราจะเห็นเลยว่าจิตของเราไหลไปตรงนั้นบ้างไหลไปตรงนี้บ้างอันนี้ก็เป็นธรรมดา แต่ไหลไปทางไหนก็ตามอย่าให้มันไหลไปทางอกุศลนะในคิดในสิ่งที่ไม่ดีทำในสิ่งที่ไม่ดี คิดแค่คิดมันก็เป็นเป็นบาปอยู่แล้วนะเป็นอกุศลอยู่แล้วเพราะว่าการคิดเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้เราทำแล้วก็เป็นเหตุให้เราพูดนะแต่ถ้าเราคิดดี พูดดีแล้วทำดีแล้วมันก็มาจากใจของเรานั่นเอง ฉะนั้นสัตตกสัมปชัญญะที่หลวงพ่อท่านสอนนะจะบอกว่าก่อนที่จะทำจะพูดจะคิดอะไรนะต้องพิจารณาก่อน ว่าสิ่งที่เราจะทำจะพูดจะคิดเนี่ยเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อตนเองไหมเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นไหม ถ้าเป็นประโยชน์ต่อตนเองด้วยเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเราก็ทำแต่เป็นประโยชน์แต่ตนเองแต่ไม่เป็นประโยชน์กับคนอื่นอันนี้ก็ไม่เอานะต้องเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนี่ก็ฝากไว้เนาะ ในชีวิตของเราเนี่ยชีวิตของมันน้อยฉะนั้นอย่าทำบาปแล้วก็ให้ทำบุญให้เยอะๆ หลักก็ง่ายๆเพียงแค่นี้นะแล้วก็พยายามตั้งเป้าไว้ เราจะต้องไม่กลับมาเกิดอีก ถ้ากลับมาเกิดอีกก็เป็นอย่างนี้แหละต้องทุกข์เพราะลูกทุกข์เพราะสามีทุกข์เพราะภรรยาทุกข์เพราะการทำมาหากินทุกข์เพราะร่างกายของเราในที่ต้องดูแลอายุยิ่งมากนะภาระก็ยิ่งเยอะนะ มันก็รถเก่านั่นแหละ พอรถยิ่งเก่ามันก็ยิ่งซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีก แต่ถ้าเราเข้าใจตามคำของพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ทุกข์นะพระพุทธเจ้าความเข้าใจก็คือว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ไม่หลบพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้เนี่ย ถ้าเราแก่ลงก็ดีเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราก็ไม่ทุกข์หรอกเพราะว่าเออ พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ดูไปตามลำดับสุดท้ายเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ พอตายแล้วสุดท้ายเราก็คือต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหมด มีรถก็ทิ้งรถมีลูกก็ทิ้งลูกมีสามีก็ทิ้งสามีมีภรรยาก็ทิ้งสามีภรรยามีตำแหน่งก็ทิ้งตำแหน่งเลยนะคือต้องพลัดพรากสุดท้าย สุดท้ายพลัดพรากแล้วเป็นไงข้อสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ไว้นะ เราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่วท่านขมวดเลย ถ้าเราทำดีมากกว่าเราก็ไปในสุคติภูมิถ้าทำชั่วมากกว่าก็ไปในทุคติภูมิ เนี่ยความจริงของชีวิตง่ายๆที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ไว้เอาไปพิจารณาเนาะ ถ้าพิจารณาเป็นแล้วการควบคุมดูแลชีวิตเขาเรียกว่าจัดการชีวิตของตัวเองนะเราจัดการชีวิตคนอื่นมามากแล้วตอนนี้ลองวางแผนจัดการชีวิตของตัวเองว่าตายไปแล้วเราจะเป็นยังไงรู้เลยเป็นหมอดูของตัวเองนะโยมนะสามารถทำนายชีวิตของตัวเองได้ถ้าปัจจุบันนี้ยังไม่มีความสุขอนาคตหลังจากตายไปแล้วอย่าหวังเลยว่าจะมีความสุข ฉะนั้นต้องมีความสุขให้ได้ความสุขเกิดจากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาความสุขจากการ การเข้าใจในชีวิตนี่แหละเป็นความสุขที่ง่ายที่สุดเนาะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย นะแล้วก็ เทวดารักษา นะจิตใจตั้งมั่นนะ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานนะ มองงานให้ทำงานให้เป็นเป็นความสุขอย่าทำงานให้เป็นความทุกข์